หากท่านใดกำลังมองหาร้านเติมเกม Black Clover M ผมขอแนะนำ Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีด้วยคุณภาพผู้ใช้งานจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม Black Clover M วันนี้ใช้เพียงแค่ เอ เอ ดี คุ้ม สาม ต่อ หนึ่ง คุ้มจัดกับแพ็คอัญเชิญต่างๆ ที่ไม่ซ้ำกับในเกม สอง ได้รับ Clever Coin ทุกๆ ยอด หนึ่งร้อย บาท เลื่อนลงไปใต้ล่าง Description ใส่ Code INTSAMA ก็จะได้รับส่วนลดลดเพิ่มไปอีก และอย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay และสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่ผม INTSAMA กันอีกแล้วนะครับผมกับ Black Clover M นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมีของที่ทุกท่านรอคอยแล้วกันเรียกว่าทุกท่านรอคอย นะครับ ก็คือบอสงูนะครับบอส raid อ่าในส่วนของชื่ออะไรนะเพตาลีน่าอะไรอย่างเออแพลตคิน่าเออนี่แหละนะครับ ซึ่งของรางวัลครับผมของที่ทุกคนรอคอยลอยคอแน่นอนนะครับ ก็จะเป็นส่วนของเสริมแกร่ง skill เอส เอส อาร์ นะครับผมหนึ่งอันนั่นเองหนึ่งชิ้นเนาะเออเล่นได้ถึงห้าร้อยแต้มนะครับ แล้วก็จะมีพวกชิ้นส่วนเจตจำนงเนี่ยผลึกเจตจำนงเศษเสี้ยวเศษเจตจำนง แล้วก็รองทงรองเท้าอาหาร อ่า ไอ้นี่นะครับ drop อุปกรณ์เนาะของชามี่นั่นเองนะครับ เออ และผมวันนี้ผมจะพามาดูทีมที่โอ้โหที่มันไวแบบไวมากนะครับ เนาะก็จะเป็นในส่วนของทีมตี้ประมาณนี้นะครับ คือก็อยากจะเล่นแอสตาตัวเดียวอยู่เหมือนกัน เนาะก็คือเดี๋ยวจะมาให้ดูในส่วนของแอสตาตัวเดียวนั่นแหละครับ ว่าจะเล่นเป็นยังไงบ้างและผมอัปเดตก่อนเลยนะครับว่าจาก หินที่ได้มาเนาะในหินของอ่าตัว ปลุกเสก ออฟพวกนี้นะครับออฟด้านบนเนี่ยนะ ก็ทำให้พลังผมพุ่งกระฉูดมากเลยครับผมขึ้นมาเป็น แปดหมื่นห้าพัน นะครับแอสตาผมก็ เอ ที เค อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เนาะอาจจะถึง สองหมื่นแปดพัน ได้เลยครับ เออแต่ว่าผมยังเหลืออีกสองกล่องเก็บไว้ก่อนนะครับ ไม่รีบเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนทีมเซตแรกนี่ก็จะเป็นทีม basic basic ละกันเรียกว่า basic basic นะครับกันตายนิดนึงเนาะ เป็นทีมประมาณนี้ส่วน อ่า auto ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่เป็นจูสองดาวเนาะเรียกว่าจูสองดาวแหละ นะครับ เซตที่ผมใช้จะเป็นเซตประมาณนี้เลยนะครับ จูก็จะบางๆหน่อยนะ เออแต่ถ้าเกิดเอาชัวร์นิดนึงผมก็เล่นเซตโนเอลนี่แหละครับ นี่ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น ห้าหมื่นเก้าพัน เนาะเป็นทีมประมาณนี้นะครับ ส่วนตั้งค่า skill ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว auto ไปเลยละกันนะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูสัก หนึ่งตัวละกันเนาะ มา แต่แอสตานี่ผมยังไม่ได้ตั้ง auto เลยวะ นี่ครับผมเปิดไปแล้วครับผมอืมแพลตคิน่ามังกรงูสามหัวนะครับ เปิดมาเราก็จะโดนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไปเลยอุ้ยแต่ของผมไม่ได้ใส่ว่ะแชท อ่ะ จะไหวหรือเปล่าไม่ได้ใส่ของด้วยนะครับ มีแต่ของชามี่ที่เอาไว้ฮิวเนี่ยตัวอื่นอาจจะ สลบเหมือดหรือว่าเดี้ยงได้นะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเป็นไง อืม นี่อาจจะไม่มีเพลงนะครับ เพราะว่า ในส่วนของเพลงเขานี่มีท่อนที่ติดลิขสิทธิ์ด้วยเนาะผมขี้เกียจใส่อะขี้เกียจมีปัญหาแต่ผมก็จะใส่เป็นเพลงประจำผมแล้วกันนะครับ นี่ครับเราก็เล่นไปครับเล่นไป ปึ้ง ลบ turn บอสนะครับรัวๆเลยนะสายเนี่ยเล่นแบบตีนะนะครับใครที่มีไลอาร์ก็จัดได้เนาะมันก็จะไวหน่อย แต่อันนี้ให้ดูแล้วกันเป็นทีมนี้มันไวดีอะผมขี้เกียจแบบมานั่งกะ damage ไลองไลอาร์นะครับ เออผมก็เลยเล่นเป็นตัวจูนี่แหละครับดีสุดละ อืม เนี่ยฮะล่น turn รัวๆนะครับ นะบอสแทบไม่ได้ตีเลยนะดูดิอ่ะ สามีฮิวครับ นี่ ulti บอสน่าจะตุยพอดีปึ้งนะครับสองแสนเจ็ดจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วมาดูในส่วนของ wave สองเนาะ wave สองก็น่าจะไวใช้ได้เลยนะครับ ตัวปั่นตัวโกงเรานั่นเองนะครับเปิดมาก็ขอให้แอสตาหมุนละกันถ้าจำไม่ผิดนะ หมุนป่ะโอเคนะครับนี่ พอเขาหมุนมันก็จะดีหน่อยเนาะมันจะแบบมี def เพิ่มขึ้นนิดนึง เขาปาดไปเลยครับ อืม ใครมองว่าไวแต่ผมมองว่ามันยังแอบ แอบแบบ ช้าไปนิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือแอสตาผมถึกด้วยไม่รู้นะครับแต่ crit rate หรือว่า def ก็ยังน้อยอยู่ไม่ถึงกับแบบว่า เวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับนี่ก็ปั่นไปครับ เขาชาร์จแล้วก็ปึ้มเข้ามา อ่านี่เขา anti magic เรียบร้อยนะครับนี่ดูตีไปครึ่งหลอด นี่เขาเบ่งอีก และแอสซ่าก็ไปเลยนะครับปั่นเข้าไปปึ้งปึ้งนะครับโอ้โหถือว่าสุดยอดมากนะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ละกันเนาะแต่ใครที่แอสซ่าไม่ถึกก็ใช้ทีมก่อนหน้าได้นะครับเป็นวิลเลียมกับเอ่อชาร์ลอตชาร์ลอตฟ้านะ เออ อ่ะนี่ครับก็ damage ก็ตามนี้เลยแอสซ่าตัวเดียวนี่ล่อไปล้านสองเนาะเออ ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูก่อนอีกทีมหนึ่งที่ผมบอกไว้ตะกี้นะครับก็จะเป็นทีมประมาณนี้นะครับอ่ะผมใส่นี้ไว้ตรงนี้แล้วกันนี่ปึ๊บ แล้วก็ชาร์ลอตฟ้านะครับ อ่ะ นี่ในส่วนของตรงนี้นะครับวิลเลียมก็เปิดด้วยนี่แล้วก็ชาร์ลอตฟ้านะครับนี่นี่นี่ เล่นไปอย่างนี้นะครับเล่นไปอย่างนี้เลยนะไม่ต้องซีเรียสอันนี้ก็เผื่อไว้แล้วกันนะครับเผื่อเผื่อว่ายังไม่ตายแต่อยากได้ถึกอีกก็ประมาณนี้นะครับ setting เนาะเอซ่ายังไงก็ต้องปั่นก่อนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจะได้ถึกขึ้นเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมห้านาทีสั้นๆกับการเล่นแบบง่ายๆ basic basic เลยเนาะจบไวมากนะครับ ก็ นี่ก็จบกันไปเพียงเท่านี้ละกันก็ถ้าเกิดใครจะแลกอะไรนะครับก็จัดสรรปันส่วนกันให้ดีเนาะก็คือเก็บแลกอันนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้มันจะเป็นของต่อบัญชีอยู่แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นต่อวันต่อวันนะครับก็ลองลองคิดคิดดูลองคำนวณดูแล้วกันนะจ๊ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ see you again next day จ้าบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บว่ะลืมนิดนึงอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะผู้ติดตามจะได้ถึง หนึ่งพัน ไวๆยาฮู